เปิดเนื้อเพลงแอ๊ด คาราบาว แต่งเพลงใหม่ โยงพรรคส้มแบบนี้ แต่งเพลงใหม่ถึงรัฐบาล เปิดเนื้อเพลงแอ๊ด คาราบาว แต่งเพลงใหม่ โยงพรรคส้มแบบนี้ เป็นอีกศิลปินที่มักจะแต่งเพลงสะท้อนการเมืองในช่วงเวลานั้นๆ สำหรับแอ๊ด คาราบาว นักร้องดังเพื่อชีวิต โดยก่อนหน้านี้แอ๊ด คาราบาว เคยออกมาโพสต์คลิปวิดีโอพูดถึงการเลือกตั้งไปแล้ว ล่าสุดแอ๊ด คาราบาว โพสต์คลิปวิดีโอผ่าน ติ๊กต็อก การร้องเพลงที่แต่งขึ้นเปรียบเทียบการจัดตั้งรัฐบาลที่ออกตัวไว้ว่าปกติผมไม่สนใจเรื่องจัดตั้งรัฐบาล ใครจะมาจะไปเรื่องของเขา แต่มองแบบคนโง่ๆอย่างผม น่าจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ ไม่ชัวร์นะครับ แต่แน่ๆครับ ก่อนจะร้องเพลงว่าแมลงวันไม่ใช่แมลงวี แมลงวีไม่ใช่แมลงวัน เพื่อไทยไม่ใช่ก้าวไกล ก้าวไกลไม่ใช่เพื่อไทย ก็นายใหญ่ ตู้อยากกลับเมืองไทย ก้าวไกลเลยอดเป็นใหญ่ เหลืองแดงแรงฤทธิ์ทั่วไทย เกมการเมืองก็เปลี่ยนไป โอกาสทองของนายใหญ่ และการเมืองหุ่นกระบอก แมลงวันไม่ใช่แมลงวี แมลงวีไม่ใช่แมลงวัน เพื่อไทยไม่ใช่พรรคก้าวไกล ก้าวไกลไม่ใช่เพื่อไทย หลังจากโพสต์คลิปไปประมาณ สิบแปด ชั่วโมง มีคนเข้าชมเกือบ สองแสน วิว และมีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก